สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเว็บไซต์ของผมที่ผมเพิ่งสร้างนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาที่เพจ LAON Chiang Rai Channel ใน Facebook ได้เลยนะครับ เลื่อนลงมาตรงที่แนะนำตัวนี้นะครับ แล้วก็ลิงก์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้า Login หรือ Sign Up นี่นะครับ อันนี้คือให้ป้อน username password นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีให้สมัครได้ตรงนี้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดคนที่สมัครไว้แล้วแต่ลืมรหัสให้คลิกตรง forgot your username or password ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครมีแล้วก็ป้อนตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดเราป้อนรหัสผ่านผิดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ผิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันก็จะบอกว่ารหัสผ่านผิดนี้นะครับ ไม่สามารถเข้าได้นะครับ เราก็ต้องป้อนรหัสผ่านให้ถูกนะครับ ไม่งั้นเข้าไม่ได้ครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดป้อนถูกแล้วมันก็จะเข้ามาหน้าที่ LAON Chiang Rai Channel นี้เลยนะครับ สามารถติดตามผลงานการแสดงของผมได้ที่ตรงนี้เลยครับ ผลงานการแสดงนี้นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีผลงานหนังต่างๆ แล้วก็ลิงก์กดดูได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะแก้ไขบัญชีก็กดได้ที่ Edit Profile นี้นะครับ คลิกเข้ามาแล้วเราก็จะสามารถแก้ไขรหัสผ่าน username อะไรต่างๆ ได้นะครับ ให้ป้อน username หรือ password เข้าไปนะครับ ถ้าเกิดใครจะลบบัญชีให้กดที่ cancel ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ลบบัญชีเนี่ยนะครับ ให้ป้อน username หรือ password ครับ วิธีจะออกจากระบบหรือว่า log out นะครับ ให้กดตรงที่ปุ่ม log out นี้ได้เลยนะครับ มันก็จะกลับไปหน้า login นี้เหมือนเดิมนะครับ